What if we both we need more? But all your flaws and scars are mine. So falling for you, so falling for you, so falling for you. You can stand under my umbrella.
หัวขาวพ่อมึงตายหน้าหี ไอ้หน้าหีเอ้ย
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเวฟดำนะครับ เออ โคตรสุดบอกเลย ทรงสนามมั้ง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น มาที่ล้อเลยนะครับ จุดหน้า เดิมๆนะครับ ใส่แค่ขอบฟาคอนนะครับ หนึ่งจุดสอง นี่นะครับ ฟาคอน ยางก็ เบอร์ สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาก็ กองเปลือยนะครับนี่เขาเรียกว่ากองอะไรกองแห้งกองเปลือยกองอะไรนี่แหละ นี่ ก็น็อตนิดหน่อยนะครับ เน้นทรงครับไม่เน้นสุดนี่ก็ ยางพักเท้านะครับ สีแดง สองข้างนะครับ เดี๋ยวรถมา เมื่อกี้ก็ นี่นะครับพักเท้าสีแดง นะครับก็ น็อตโง่ๆอีกหนึ่งตัว นี่ครับ นี่ต่อมาก็จะเป็น ท่อนะครับ เค เค ดี นะครับ ไดไทเทนะครับ ใส่เป็นผ่าสนามนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าทางเก่า ของเว็บเขียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับ ข้อโหลด นะครับ รีวิวครั้งแรกนะครับก็จะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน นี่ก็เป็นเบาะ เบาะปาดนะครับ ผ้าดำด้ายแดงนะครับสเตอร์ก็จะเป็น สิบสี่ เบอร์อะไรวะ สามสิบนะครับ นี่แหละ นี่นะครับ สามสิบฟันนะครับนี่ คันนี้ก็ ไม่เน้นอะไรนะครับ เน้นทรงนะครับไม่เน้นสุด เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะครับ เออ ลืมรีวิวเลยนะครับนี่ก็เป็น แฮนด์มิเนียมนะครับ ทรงเตี้ย ของเวฟร้อยสิบนะครับ ก็ได้อยู่นี่ ยังไง เดี๋ยวให้ดูทางนี้ มาฟังเสียงท่อกันนะครับ เดินเบานะครับนี่ ฟังเสียงเบิ้ลกันครับ เดี๋ยวให้คนไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ติด นี่ติดนะครับ นี่ก็ติด เดี๋ยวฟังรอบตัดกันนะครับ เดี๋ยวให้ฟังครึ่งรอบก่อน ฟังรอบตัดครับ เป็นไงครับ